เช็คเรตติ้งหน่อย baby ถ้าไม่ firm นะ honey เช็ดแล้วทิ้งเลย baby
เอากันไหมเอากันไหม
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งกระชอก
ที่นุ่งเรียกหมองข้างแล้วแคมขนาดนี้ แม็กแม็กขนาดนี้
อันนี้ไม่ใหญ่หรอกไอเนี้ยใหญ่
ใหญ่
โอ้ใหญ่มาก
ขอดูเธอหน่อยฉันเองก็เปิดละ ใจที่ยังไม่เปิดอ๋ออ๋ออ๋อขอใจเธอหน่อย ฉันเองก็เปิดละ แล้วเธอจะเปิดมาแล้วเธอจะตกมันแน่นออก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
ผมพูดตรงๆเลยนะไออุปกรณ์ที่เอามาให้เนี่ยไม่ได้ช่วยเฮียอะไรได้เลย
ว้าย
กูตายแน่
ไม่ตาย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 ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อเอ่อพวกโจรหนุ่มๆครับไม่ตำรวจหญิง
เดี๋ยวเลย
ทำไม
กำลังมาเมื่อกี้น้อง
อย่าอย่าอย่าแป๊บเดียวเองนะ
ไม่รู้ว่าเมียตายแล้วไม่รู้เหรอเนี่ย
แน่นออก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยบางยังไงก็ยิ่งกระชอก ก็ยิ่งกระชอก ก็ยิ่งกระชอก
แป๊บเดียวเองนะ
ไม่รู้ว่าเมียตายแล้วไม่รู้เหรอเนี่ย
เฮ้ยเมียตาย
เฮ้ยเมียตายเหรอตายสมพรปาก
ล้อเล่น